สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบกับพี่อีกแล้วนะครับในช่องติวชิวนะครับผมวันนี้พี่จะมาตอบคำถามว่า ในปี 2564 นักเรียนไปรษณีย์จะเปิดรับสมัครไหม ตรงนี้ครับก็ต้องขอบอกชัดๆเลยนะว่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่นะครับผมแต่ในความรู้สึกส่วนตัว ก็คิดว่าไม่น่าจะเปิดนะครับผมหรือแม้ว่าเขาจะเปิดก็อาจจะเปิดรับในปริมาณที่ไม่เยอะเหมือนเดิมนะครับผม ถามว่าเพราะทำไม 1 ก็เพราะว่ารุ่น 75 หรือว่าปีที่แล้วนะครับผมเนื่องจากเกิดสถานการณ์โควิดนะครับผมก็ทำให้ไม่ได้เปิดนักเรียนไปรษณีย์ไปแล้ว1รุ่นนะครับผม รุ่นถัดมาถามว่าเปิดหรือไม่เปิดก็อาจจะได้และไม่ได้เช่นกันถูกไหมครับ แต่ว่าด้วยตอนนี้นะครับผมสภาพเศรษฐกิจนะครับผมมันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ทำให้สถานการณ์ของไปรษณีย์ไทยในปัจจุบันนี้ก็มีคู่แข่งมากมายหลายเจ้าตามที่หลายคนก็น่าจะพอทราบกันอยู่นะครับผม ก็ทำให้ทั้งผลประกอบการก็อาจจะไม่ได้เติบโตเท่าเดิมนะครับผม ทำให้การต้องการบุคลากรใหม่ๆก็อาจจะไม่ได้ต้องการเท่าเดิมนะครับผมอาจจะไม่ต้องการอัตราเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับผม ตรงนี้ครับในความรู้สึกของพี่พี่ก็คิดว่าเขาอาจจะไม่เปิดรับในปีนี้นะครับผมหรือว่าถ้าเปิดรับก็อาจจะรับน้อยลงนั่นเองนะครับผม เช่นถ้าปีก่อนๆเปิดรับประมาณ200ปีนี้จะอาจจะเปิดรับแค่100หรือ50แค่นั้นเองนะครับผม ส่วนข่าวลือที่ว่าเนี่ยปีหน้าครับเปิดรับแน่ๆ 100% ชัวร์ๆครับอันนี้พี่ก็ต้องบอกเลยนะผมว่า ไม่น่าจะเป็นไปได้นะผมจากที่ทราบข่าวมานะผมว่าตอนนี้เขายังไม่ได้พิจารณากันเลย ซึ่ง เมื่อทางส่วนกลางเขายังไม่ได้พิจารณากันเลยใครที่บอกว่าเอ้ยสอบ 100% สอบอะไรเงี้ยอันนี้เขาอาจจะมีจุดประสงค์อื่นแอบแฝงไว้นะผมเช่นอาจจะต้องการขายคอร์สเรียนหรือว่าขายหนังสืออะไรก็ว่าไปหรือว่าต้องการจะกูข่าวอันนี้ผมก็ไม่ทราบเจตนาเหมือนกันแต่ครับแต่ว่าถ้าใครเตรียมตัวไว้ถามว่าดีไหมก็ดีนะผมใครเตรียมตัวพร้อมไว้มากกว่าก็ถือว่าเป็นความรู้ประดับตัวไปนะผม ทำให้ถ้าเขาเปิดมาปุ๊บเราเตรียมตัวพร้อมไว้กว่า เราก็ มีโอกาสสอบติดมากกว่าถูกไหมครับดังนั้นถ้าเรา ตอนนี้ พี่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดสอบหรือไม่เปิดสอบนะครับผมแต่ว่าเราก็อ่านหนังสือ เล่นๆไว้กันครับทยอยอ่านไว้เรื่อยๆครับฝึกทำข้อสอบไว้แบบนี้น่าจะดีกว่าครับเราเตรียมตัวพร้อมไว้เราก็มีโอกาสมากกว่าถึงแม้ว่านักเรียนไปรษณีย์อาจจะยังไม่เปิดสอบแต่ว่ามันก็ยังมีตำแหน่งงานอื่นๆนะครับผมที่อาจจะใช้ความรู้ตรงนี้เปิดสอบพี่ก็แนะนำว่าให้น้องๆอ่านหนังสือไว้บ้างก็ดีนะครับผมฝึกไว้ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มความรู้ให้แก่ตัวเองนะครับผมดังนั้นก็สรุปสั้นๆว่านักเรียนไปรษณีย์จะสอบไม่สอบก็ตอบไม่ได้นะครับผมหรือว่าถ้าใครมีข่าวไว้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมเพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้กับเพื่อนๆกันนะครับผม ก็ถ้ามีข่าวสารอะไร มาอัปเดตเดี๋ยวพี่ก็จะมาโพสต์ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องบอกว่าสวัสดีครับ